สวัสดีครับ สมาชิกหวยฮานอย หวยลาว หวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยลาวงวดประจำวันที่ 17 พฤศจิกายน 2564 เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ สูตร 2 ตัวตรงนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาคำนวณพร้อมกันเลยนะครับผม หลัก 10 นะครับ 4 4 2 เป็น 8 2 4 เป็น 8 2 มา 5 คงที่ หลักหน่วยนะครับ 4 มา 2 มา 2 4 เป็น 8 บวก 2 คงที่ หลัก 10 ก็จะได้นะครับ 8 บวก 8 บวก 2 บวก 5 กับ 23 หลักหน่วย 4 บวก 2 บวก 8 บวก 2 นะครับเท่ากับ 16 ก็จะได้ 36 สรุปเลยนะครับ สรุปแนวทางหวยลาวสูตร 2 ตัวตรงไปกลับบนล่างนะครับ ก็คือ 36 63 ตัวกันนะครับ 16 61 ส่วนอีก 3 สูตรนะครับ เดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับ คำนวณไว้แล้วนะครับ 3 สูตรก็จะมี 58 85 72 27 09 90 ตัวกันนะครับ 76 67 ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งเนี่ยครับ งวดนี้นะครับ เด่น 5 วิ่ง 6 ประมาณนี้นะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ